ครับ วันนี้ลองมาดู REVO นะครับ ช่วงสงกรานต์นะฮะอ่า เปิดงานใหม่นะครับ ก็คันนี้คันแรกนะครับ เข้ามาก็เป็น REVO สองจุดแปด เกียร์ manual นะครับ ตัวธรรมดานะครับ เกียร์ manual มี หก เกียร์นะฮะ อ่า คันนี้ก็เจ้าของเอามาทำหลายคันแล้วนะฮะ ซี อาร์ วี เอ้ย เอช อาร์ วี City แซด เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ Nissan นะครับ Nissan เอ่อ จุกนะฮะ หรืออะไร จุก เอ่อ จุก X-Trail นะ ไม่ ไม่จุก แล้วก็คันนี้นะฮะ REVO นะครับ ก็เอามาทำเน้นสเต็ปใช้งานนะครับ แล้วก็ เอ่อ คือเขาทำไปเขาบอกว่าโอเค เคยเอา เอช อาร์ วี มาทำ มันกินน้ำมันอะน้อยกว่าเดิม แต่มันวิ่งกว่าเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ ก็เลยเอารถมาทำหลายๆคันเลยนะฮะ อันนี้ก็อยากเน้นสเต็ปแบบนั้นเลยนะครับ คือขี่ใช้งานไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะนะฮะ คือไม่ต้องการใช้อุปกรณ์อะไรเยอะแยะ เน้นการจูนกล่องอย่างเดียวนะฮะ อ่า คือการจูนกล่องเนี่ย หรือการแฟลชนะฮะ จริงๆมันก็คล้ายๆกันแต่เราจะคุ้นเคยกันด้วยว่าการจูนนะก็คือว่าเอาเสียบสายจูนไปเข้าโน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็จูนอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่จริงๆแล้วการแฟลชเนี่ย มันก็คือการปรับจูนนี่แหละ แต่แค่ว่ามันเป็นการปรับจูนแบบดับเครื่องยนต์ แล้วก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วไปวิ่งนะครับ อ่า คราวนี้ เอ่อ เราจะรู้ได้ไงว่า ตรงไหนที่เราจะปรับจูนนะฮะ เราก็ต้องดูจาก เอ่อ การเก็บข้อมูลย้อนหลังหรือ Data Log นะฮะ อ่า แล้วก็เอามาดู แล้ว แล้วก็คือจะเห็นเลยว่ารถคันนั้น น้ำมันช่วงไหนจ่าย คันเร่งเหยียบตรงไหนนะฮะ น้ำมันจ่ายตรงไหน อ่า อันนั้นคือเขาเรียกว่า Data Log นะครับ เดี๋ยววันหลังผมเอามาให้ดูนะครับ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็จะดู Data ทั้งหมดในเครื่องยนต์นะครับ อ่า โอ บี ดี คือหลายๆคนอาจจะเคยเห็นเกจ โอ บี ดี ที่เสียบจากคอ โอ บี ดี แล้วดู Data ก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่า โอ บี ดี Data เนี่ยมันล็อกย้อนหลังไม่ได้นะครับ มันเห็นตรงนั้นแล้วหายไปเลยนะครับ แต่ไอตัว Data Log คือมันจะเก็บแล้วบันทึกไว้ แล้วดูดมาย้อนหลังดูได้นะครับ อ่า แต่ก็คล้ายๆกันนะครับ อ่า คราวนี้เราก็คือดูดมาแล้วเราก็มาแก้นะครับ อ่า เราก็จะเห็นว่ารถคันนี้มัน แอร์โฟร์ มันเดินตรงไหน ค่า แอร์โฟร์ เดินไหน แล้วมันจะฉีดน้ำมันตรงไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ อ่า ตัวอย่างนะครับ แล้วก็เราก็จูนเข้าไปนะครับ อ่า มันก็จะได้สัดส่วนที่เหมาะสมครับ อันนี้ขับเรื่อยๆก็เหมือนรถเดิมนะครับ เหยียบนิดหนึ่ง ล้อฟรีเลยนะครับ ไม่มีควันเลยนะฮะคือพอเหยียบเติมเข้าไปปุ๊บรถเดินทันทีเลยนะฮะ เหยียบปุ๊บเติมหลัง สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บรถ รอบกวาดเลยนะครับแต่ไม่ไม่มีควันนะฮะอ่าก็คือเน้นใช้งานเลยจะไม่มีควันดำนะฮะแล้วไม่มีควันเนี่ยปลายมันวิ่งด้วยนะ ปลายมันวิ่งนะฮะถ้ามีควันเยอะเนี่ย มันจะจุกนะครับแล้วมันไม่เดินนะครับเพราะมันเผาไหม้ช้านะครับอ่าคือ ผมจะเปรียบเทียบรถมีควันกับไม่มีควันนะฮะอ่า รถมีควันกับไม่มีควันนะฮะแล้วก็รถที่มีควันนิดหนึ่งนะครับ อ่าลักษณะว่า เราคิดง่ายว่าเหมือนเราจุดจุดฟางเนี่ยนะฮะ จุดฟางเนี่ยพอ ฟางมันติดแล้วเนี่ยที่แรกมันเริ่มติดมันจะมีควันนึกออกไหมฮะอ่ามันไฟยังไม่ร้อนมากแต่พอฟางมันติดถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีควันเลยไอ้จุดจุดนั้นแหละก็เหมือนรถที่จูนแล้วไม่มีควัน ได้การเผาไหม้ที่รุนแรงนะครับแต่ พอเราอยากให้รถแรงเนี่ยเราก็เติมเชื้อเข้าไปหน่อยคือโยนฟางเข้าไปหน่อยแต่โยนเข้าไปในสัดส่วนที่พอเหมาะ ไฟมันจะโหมขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะมันก็เหมือนกำลังเครื่องยนต์นะซึ่งมันโหมขึ้นมานะฮะ แล้ว อ่าโอเคตรงนี้มันก็จะได้กำลังนะไฟก็เหมือนไฟไฟมันจะร้อนขึ้นนะครับอ่าคราวนี้ถ้าเป็น เราเติมฟางเข้าไปเยอะ นะครับเหมือนเราใส่น้ำมันเข้าไปเนี่ยแล้วควันเยอะนะฮะ ก็จะเหมือนฟางที่มันไหม้เลยมันจะมีควันขึ้นมาขโมงเลยแต่ความร้อนไม่มีนึกออกไหมฮะนั่นแหละเขาเรียกเผาไหม้ช้านะฮะพอเผาไหม้ช้าเสร็จปุ๊บมันไม่มีกำลังนะครับมันก็เลยทำให้รถที่มีควันเยอะเนี่ยวิ่งแล้วเจอรถเดิมๆเนี่ยแซงเลย นะครับถ้ามีควันได้มันต้องมีควันในสัดส่วนของ เทอร์โบซึ่งทำกำลังด้วยนะครับมันแต่ แต่ละ step เนี่ยมันไม่เหมือนกันแต่ถ้าในรถเดิมเนี่ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งซึ่งจูนไปแล้วเนี่ย ปลายมันจะตื้อเลยนะครับมันจะตื้อนะครับเพราะมันมีควันมากเกินไปนะฮะมันเผาไหม้ช้านะครับ อ่าอันนี้ไม่มีควันนะครับแล้วปลายก็เดินนะครับ นี่นะครับ นี่ล้อใหญ่ๆนะครับ ร้อยยี่สิบแล้วนะครับนี่ผมเหยียบเบาๆนะครับ โอ้ไปปิวเลยนะสับห้ายังไป หกนะครับ หาข้างบนแล้ว คือ โอ้ขึ้นแบบลอยๆสบายๆนะครับ สเต็ปนี้แรงม้าสี่ห้าสิบนะครับ ก็ ไม่เสียหายด้วยไม่มีผลกระทบเพราะว่าเทอร์โบเนี่ยอ่าคันนี้มีมีวัด boost นะครับ ก็เทอร์โบจะไม่ ไม่ boost ขึ้นไปนะครับอ่า boost นี่มันเปรียบเสมือนความดันอากาศนะฮะอ่าความดันอากาศนะครับ อ่าถ้า boost เยอะ เป็นยังไงครับ boost เยอะ boost เยอะนะครับก็ อ่ มันอันตรายเครื่องยนต์อันตรายไงเอ้ยอันตรายเทอร์โบอ่ะเครื่องยนต์ด้วยแต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยยังไม่รู้สึกหรอกเทอร์โบรู้สึกก่อนคือเทอร์โบอ่ะ ถ้า boost ขึ้นไปเยอะเนี่ยนะครับ อ่ามันเหมือนกับคนเรามันเป็นความดันสูงประมาณนี้นะฮะ มันก็เกิดผลข้างเคียงทันทีนะครับเกิดอาการหน้ามืดนะครับตาลายนะครับคือเทอร์โบเหมือนกันนะฮะถ้ายิ่ง boost เยอะก็คือความดันผิดปกติเยอะนะครับ อ่าทุกอย่างนะครับมันมีเหตุและผลมันอยู่นะฮะคือ เพราะฉะนั้นเวลาเราจูนเนี่ยเราจะ คือไม่ให้มันเกินใน limit ของทุกอย่างนะฮะ เพราะว่าการจูนรถเนี่ยมันก็ต้องคือมันเกี่ยวกับ หนึ่ง วิ่งสอง อ่าไม่ได้กินเชื้อเพลิงมากเกินไปหรืออาจจะประหยัดกว่าเดิม นะครับสิ่งที่ต้องการนะฮะ อ่าแล้วก็ต้องไม่พังนะครับสามเลยคือต้องไม่พังด้วยนะครับคือถ้ามันพังเนี่ยเราจูนไปมันก็เหมือนกับว่า มันเสียหายนึกออกไหมฮะอ่ามันไม่ได้นะครับต้องต้องไม่เสียหายด้วยนะครับเพราะนั้นอ่าคอนเซปต์ทางร้านก็คือหนึ่งเลยจะต้อง ต้องวิ่งดีกว่าเดิมอ่ะอันอันนี้บรรทัดแรกเลยนะฮะ สองต้องประหยัดเชื้อเพลิงหรือว่า ไม่ได้แย่กว่าเดิมนะครับอ่าอันนี้คือไม่ไม่ประหยัดแต่ก็ต้องได้กำลังแล้วก็ต้องไม่ได้กินกว่าเดิมมากนะครับคือจะต้องแบบว่า ดีกว่าเดิมอ่ะนะครับอ่าสามต้องไม่มีการอะไรเสียหายด้วยนะฮะอ่านี่ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ แบบรถที่มาจูนที่ร้านประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับปลายนะครับผมบอกเลยไปวิ่งกับรถซึ่ง แบบเดียวกันเนี่ยแล้วได้ควันแบบท่วมๆเลยนะฮะ ที่รถแบบสเต็ปทุกอย่างเหมือนกันนะ รถแบบนี้ปลายวิ่งแซงเลยทันทีเลยนะฮะเพราะว่าการเผาไหม้มันเร็วกว่านะครับมันทำให้ กำลังเครื่องอ่ะไปได้ดีกว่านะครับอ่าแต่ถ้า ถ้ามีควันมันจะมีควันแล้วจะวิ่งประมาณไหนก็คือว่ามันจะต้องมีควันแบบพอดีพอดีนะฮะซึ่งมันเหมือนมันก็มี limit ของมันอยู่นะครับอ่าถ้าจะสังเกตนะ รถที่มีควันเป็นแบบเทาๆอ่ะเรามองเห็นข้างหลังแล้วมันเป็นม้วนๆเทาๆไอ้พวกนั้นนะวิ่งดีนะฮะคือมันจะวิ่งแบบ ปลายเดินต้นมาประมาณนี้นะฮะอ่าอันนั้นคือแต่จะกินน้ำมันนิดนึงขึ้นมานิดนึงนะครับอ่าแต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีควันเลยนะครับไม่มีควันเลยแม้แต่นิดเดียวมองก็ไม่เห็นนะครับ อ่าก็คือ หนึ่ง มันจะไม่เครื่องยนต์ไม่ร้อนด้วยนะครับอ่าถ้าไม่มีควันเลยนะครับ ประหยัดกว่าเดิมนะครับอ่า ทำไมมีควันแล้วเครื่องยนต์ร้อนนะครับ เครื่องดีเซลเนี่ยนะครับอ่า ถ้าใครเคยเล่นเครื่องเครื่องยนต์เจ็ตนะอ่าถ้ามีเครื่องยนต์เจ็ตทุกคนจะอาจอาจจะสัมผัสได้น้อยเพราะราคามันสูงนะฮะ แล้วมันอยู่กับเครื่องบินนะฮะ คือเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยหรือเครื่องยนต์เจ็ตเนี่ยมันใช้น้ำมันตัวเดียวกัน ใช้น้ำมันแบบเดียวกันเลยนะฮะ ถ้าใครเคยเล่นเครื่องเจ็ต จะรู้เลยว่า พอเวลาน้ำมันหนา มันจะทำให้อุณหภูมิมันร้อนมาก ร้อนจนขนาดว่าเจ็ตเนี่ย ใบละลายเลยนะฮะ ใบกังหันมันเนี่ยละลายละลายทั้งตัวได้เลยนะครับ แล้วก็ คือมันจะดีเซลเนี่ยมันจะเป็นน้ำมันที่ให้ความร้อนนาน เขาเรียกว่าเป็นน้ำมันให้ความร้อนนานนะ เบนซินเนี่ยมันติดไฟไวแต่มันให้ความร้อนแป๊บเดียว ก็คือว่าเขาเรียกว่าค่าค่าพลังงานให้พลังงานนี่มันน้อยกว่าดีเซล ดีเซลมันจะให้พลังงานนานกว่านะครับ สังเกตนะครับถ้าใครเคยเล่นเครื่องเครื่องเจ็ตเนี่ยคือ ในพอมันติดไปแล้วเนี่ยในโพรงมันเนี่ยจะมียังจะมีไฟติดอยู่แล้วพอเราเราสั่งดับเครื่องเนี่ย ท่านมีน้ำมันไปพ่นมันไปหน่อยมันก็ยังจะติดไปได้ต่อนะครับอ่าคือพูดง่ายว่าติดง่าย แต่ดับอ่ะดับโคตรยากเลยนะฮะคือมันมันเป็นการให้พลังงานที่นานมากนะครับแล้วร้อนนะครับร้อนถ้ายิ่งน้ำมันลงเยอะยิ่งร้อนนะครับเพราะว่าอะไร ลองเรา เอ่อลองจุดไฟนะฮะ จุดไฟใช้เบนซินน่ะจุด แล้วใช้ดีเซลจุดเราจะรู้เลยว่าทำไมมันร้อนวะ สัมผัสได้เลยครับมันจะร้อนนานมากแล้วติดนานแล้วร้อนนะครับอ่าไฟที่ลุกจากดีเซลนี่ร้อนมากนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นพอน้ำมันหนาเนี่ยน้ำมันอ่ะมันเข้าไปอยู่ในห้องเครื่องเยอะ ห้องเผาไหม้นะครับแล้วไฟเนี่ยซึ่งมันติดเป็นเวลานานอ่ะมันเผาไหม้ช้า มันก็ทำให้เกิดความร้อนตรงนี้หลงเหลือเยอะอยู่ในกระบอกสูบนะฮะมันทำให้เครื่องอ่ะร้อนนะครับถ้าดูเงี้ยไม่รู้เรื่องนะครับ จับไม่ได้หรอกดูด้วยเกจพวกนี้มันไม่รู้สึกนะครับต้องดูด้วยเกจดิจิตอล นะครับซึ่งซึ่งเกจดิจิตอลน่ะตัวแปรค่ามันจะต้องตรงเลยนะแล้วมาแล้วมา ปรับน้ำมันดูเลยเนี่ย จะเห็นเลยว่าความร้อนเดินเดินเดินถ้าดิจิตอลในตัวเลขจุดทศนิยมหลังนะฮะมันจะเดินทันทีเลยนะฮะขึ้นเลยว่ามันร้อนมากนะครับแต่ถ้า ควันมันอยู่ใน เราจูนน้ำมันไม่มากเกินไปนะฮะพอดีพอดีเนี่ยความร้อนจะไม่เดินนะครับความความร้อนจะหยุดนิ่งนะครับอ่าเนี่ยเป็นเหตุผลที่ว่า จูนน้ำมันลงมากแล้วร้อนนะครับอ่ามีผลหมดทุกอย่างนะครับอ่าเพราะนั้น คือ ทางร้านเราก็จะจูนแบบ ให้มันแบบว่าไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะฮะอ่าอันนี้ก็ จบงานแล้วนะครับไม่มีอะไร ทุกอย่างปกติไม่มีไฟ engine show นะครับอ่าก็ จบงานได้เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวส่งงานนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหลังนะครับ หลายรูปแบบเลยนะครับวันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ครับ